สบายดีพี่น้อง ลืมกันแล้วบ่ <laughs> สบายดีแล้วก็สวัสดีนะพี่น้องสู่ทุกคน นี่ก็ มาลงคลิปอัปเดตให้พี่น้อง ฟังให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> นะพี่น้อง วันนี้ก็มาอยู่ไทย เป็นวันที่ 30 แล้วนะพี่น้อง ก็คงเข้าประเทศไทยมาตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมนะพี่น้องเนาะวันนี้ก็วันที่ 30 กรกฎาคมแล้ว ก็นับมาก็ได้ 15 วันแล้วอยู่ประเทศไทยนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวียกได้งานทำอย่างเด้อพี่น้องเด้อประเทศไทย มื้อนี้ มาอัปเดตยัน FC ลืมนะพี่น้อง ไปตลาดมาใหม่พี่น้องเลิกงานแล้วแวะตลาด ซื้อ หมากไม้ชนิดหนึ่งพี่น้องเห็นแบบว่า เพิ่นตั้งขายงามงามพี่น้อง แต่หากว่าคงซื้อตัวที่มันอันถูกแล้วเนาะ <laughs> ว่าถือกับบ่ถือแล้วพี่น้องอันนี้100 บาทเลยพี่น้องนี่ แต่ก่อนมันจะเป็นธงแบบนี้ พอดีว่าคงแกไปล้างก่อนนะพี่น้องล้างแล้วมาใส่ ตอนไปตลาดกับบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะโทรศัพท์กับแบตบ่ดีแบตเบิดเลยบ่ได้ถ่าย ตอนเป็นแบบว่างามอยู่ได้พี่น้องเลย แต่ก่อนมันเป็นธงเลยเนาะเขาแพ็คแบบงามอยู่ มาคงมาแก้แล้วก็ไปล้าง เลยงามเลย นั่นก็คือ อิน มาผลไม้อินทผลัมแม่นบ่พี่น้องถือบ่พี่น้อง ว่าผิดว่าถือจังได๋ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แล้วก็ซื้อเงาะมาโลนึงนะพี่น้องเนาะ ตลาด แล้วจะมีอะไรพี่น้อง เห็นงา แม่ค้าเพิ่นตั้งขายหมากงามงามพี่น้องแบบว่ามันสิเป็นแบบ เขาเอิ้นว่าจังได๋ภาษาไทย เป็นรวงเป็นพวกบ่พี่น้องหรือจังได๋ เว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยมาไทยก็ได้ คำเป็นแน่บ่เป็นแน่ ซื้อ มาซีมเบิ่งอยากซีมเบิ่งเนาะรสชาติมันสิเป็นจังได ก็เลย ซื้อมา100 บาท ที่จริงเขาเจ้าขายโลละ200นะพี่น้อง อันนี้ก็เลยซื้อเอาเป็นถุงมัน ถุงมันก็ครึ่งโลนะพี่น้องเนาะ โลนึงเฮ้ย แม่นบ่ครึ่งโลนะพี่น้อง โลนึงเขาว่าโลนึงเพราะ100เด้โลนึงมัน200เนาะ ซื้อมา100 บาทนี่ มาซิม พี่น้องเบิ่งพี่น้อง แล้วก็ มา อัปเดตวิดีโอลงบ่ได้ลงหลายวันนะพี่น้องบ่ค่อยได้ ถ่ายคลิปนะพี่น้องเนาะ FC ลืมก่อน นี่พี่น้อง อยู่ไทยก็ว่างๆก็ สิแบบทยอยถ่ายคลิปลงไปนะพี่น้องเนาะซิมพี่น้องซิมกันได้พี่น้องเด้อ FC คนไหนที่ยังบ่ทันได้ ซิมผลไม้ชนิดนี้พี่น้อง ลองซิมเบิ่งพี่น้อง บ่คงก็ครั้งแรกเลยนี่ ที่ซิมเบิ่งมาซิมกันพี่น้อง กรอบเลยพี่น้อง มันยังออกฝาดๆหน่อยหน่อยหนึงพี่น้อง ออกฝาดๆบ่ฮู้ว่ามันฝาดนำเปลือกหรือว่าฝาดนำเม็ดมัน นี่เม็ดมันก็สิน้อยๆนี่เม็ด เห็นบ่เนาะกล้องเห็นบ่ หวานพี่น้องหวานกรอบๆ มันน่ามันแพงพี่น้อง มันก็หวานอยู่พี่น้องหวานหวาน นี่เม็ดมันน้อยๆนะ บ่ฮู้ว่ากินแบบซี่บ่พี่น้อง <laughs> บ่ฮู้ว่ากินมันเปลือกบ่ ผมคงกินแบบนี้เลย ผมเคยกินพี่น้องเลย แบบว่า เวลาย่างตลาดเห็นที่แบบว่าผลไม้หยังที่แบบบ่เคยกิน บ่คงก็ซื้อมากินเบิ่ง ตอนนี้ก็ยังอยู่หมากอันหนึ่งที่ยังบ่เคยกินพี่น้อง หมากหยังว่าเขาเอิ้นหมากเขียวๆนะ ยังหลายอย่างพี่น้องที่แบบว่าผลไม้ที่ยังบ่เคยกิน ให้มันคงจะลองชิม หมากที่ยังบ่เคยกินอย่างเช่นหมากนี่ยังบ่เคยกินเลย ครั้งแรกเนาะ เคยกินหวานเนาะกินไปกินไปหวาน คำแรกที่กัดไปเนี่ยมันจะออกฝาดๆหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ พอกินเข้าไปมันหวาน กรอบ แล้วแช่เย็นได้คักพี่น้องเนาะ หวานเนาะ เม็ดน้อยๆเนาะ หวาน โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องบ่มีหยังหลายไปแล้วพี่น้องสบายดี